อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน สาธุ
ดูพระด้วยตาไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมาก ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์เชิงช่างหลักการและเหตุผลนะครับ ก็ หลายคลิปก็ยังไม่หลายคลิปเท่าไหร่นะ สองสามคลิปนะครับเกี่ยวกับ พระปิดตาแร่บางไผ่ก็เป็นอะไรที่ ข้อมูลใหม่นะครับสำหรับผมเลยนะหรืออาจจะใหม่สำหรับหลายๆท่านนะเพราะว่ายังไม่มีใครเคยทำลักษณะนี้นะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับของดีต้องอดใจรอนะครับ ผมกว่าจะค้นคว้าหาความรู้นะครับหาแหล่ง นะครับในเรื่องของแร่บางไผ่ที่เป็นแร่ดิบนะครับแร่ที่เป็นการหุงแล้วนะครับหรือการเผานั่นเองการหุงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการหาพระเครื่องนะครับที่ต้องบอกว่า เข้าคุณลักษณะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนดีกว่านะก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าพระองค์นั้น แท้หรือเก๊ ถูกต้องไหมครับ สไตล์ Hirun Amulet แล้วเนี่ยเราต้องดูพระเครื่องนะครับตามหลักวิธีการสร้างนะครับของเชิงช่างก่อนอันดับแรกนะครับอันดับแรกเลย ถ้าสร้างผิดวิธีนะครับ พระเครื่องเป็นการสร้างแบบโบราณเราก็ต้องมาศึกษาวิธีการสร้างโบราณ ถ้ามารอเวียงรอฉีดถอดพิมพ์มาก็ไม่ใช่นะครับงานปั้นมือเป็นเส้นยันมันก็ต้องไม่มีร่องรอยของประกบ ถูกต้องไหมครับนี่คือหลักการพิจารณาง่ายๆในเบื้องต้นนั่นคือกระดุมเม็ดแรกเลยนะครับ ไม่มีหรอกครับหยิบพระขึ้นมาแล้วมาส่องหาเส้นหาเสี้ยนหาตำหนิหาติ่งหาเม็ดเส้นแตกเส้นซ้อน อะไรหลายๆอย่างที่มันซุกซ่อนอยู่มันมันไม่มีหรอกครับ มันไม่ใช่หลักการในการพิจารณาพระแท้ที่ถูกต้องนะครับ พอผมศึกษาลึกๆมาถึงทุกวันนี้ผมมองว่า เออเราก็หลงทางตามเขามาได้มันเป็นกุศโลบายเนาะ กุศโลบายเขานะครับถ้าซื้อพระแท้ต้องมีอย่างนี้นะเออเขาจะได้ขายพระเก๊เขาให้คุณไง นึกออกไหม นะครับการดูพระแท้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองอะแหละนะครับไม่อยู่ที่ใครเลย พระแท้มันแท้ที่องค์พระอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณไม่มีความรู้ไม่มั่นใจทั้งๆที่ได้มาสมมุตินะพระแท้ๆเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นตารุ่นพ่อรุ่นปู่อะไรตกทอดมาถึงเรารุ่นหลานเจนที่สามเหมือนกัน ไม่มีความรู้อะไรเลย จู่ๆเอาพระไปแห่ไปให้เขาดู เขาตีเก๊บอกไม่ใช่พระผิดพิมพ์ เราก็ต้องเชื่อเขาเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่มีความรู้ ถูกต้องไหมครับ เพราะเราไม่มีความรู้ไง ก็เลยต้องเชื่อเขาไง เขาบอกเก๊ก็เก๊ตามเขา เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เรา เอ่อ ไม่ได้ศึกษานั่นเอง แต่วันเนี้ยนะครับ ความเจริญนะครับ ในเรื่องของโลกออนไลน์ โลกโซเชียลต่างๆนะครับ ยุคอินเทอร์เน็ต ยุคดิจิตอล อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นการสื่อสารไร้พรมแดนแล้วครับ เกิดข่าวนิดเดียวอยู่ฝั่งขั้วโลกนู้น ยังรู้ถึงฝั่งเราเลย เห็นไหมครับ เขาแข่งขันโอลิมปิกกันอยู่ฝรั่งเศส เรายังได้ดูอยู่ประเทศไทยเลย เนี่ยอะไรที่มัน มันเหมือนย่อโลกมันอยู่ในมือเราอะนะครับ เราจะพลิกดูฝั่งไหนก็ได้นะครับ นั่นคือเรื่องของความรู้นะครับ ทำตัวให้น้ำไม่เต็มแก้วไว้นะครับ ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะครับ เราจะได้ยินแต่ว่า ปิดตาแร่บางไผ่นะ เป็น เอ่อ อาจารย์ อ่า เป็นหลวงปู่ อ่า อะไร เดี๋ยวก่อนนะ หลวงปู่จันทร์วัดโมลี ผมจะไปหลวงปู่จีนอยู่เลย หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะ เป็นงานเล่นแร่แปรธาตุ ไปเอาแร่ขุดแร่มา เอามา เอ่อ มาเลี้ยงไว้ในตุ่มในไหนะครับ โดยน้ำคาวปลา นะครับ แล้วก็เอามาเวลาจะปลุกเสกก็เอามาหุงมาเผาถลุง แล้วก็ซัดด้วยกรรมฐานก็ว่าไปตามกรรมวิธีการสร้างพระนะครับ แต่การเลี้ยงแร่นี่ก็เป็นเรื่องของพิสูจน์อีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอ่อ ในเรื่องของแร่เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะนะนะครับ แต่ เรามันต้องใช้เวลาเป็น เอ่อ โอ้ ต้องบอกว่าที่เราพบเจอมันเป็น เป็นล้านปีมาแล้วนะ เราถึงมาเจอแร่นะครับ มันไม่ใช่เพิ่ง ร้อยปีที่ผ่านมาแล้วมาขุดเจอแร่กันเลย มันไม่ใช่ ท่านนึกออกไหมครับ แล้วสิ่งที่บอกว่าหลวงปู่เอาเลี้ยงไว้ในตุ่มเนี่ย แล้วมันเกิดเป็นแร่มันงอก ผม ผมว่าไม่ใช่หรอกนะ นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คือบางอย่างเนี่ยมันเราฟังจากคำ ที่เขาเขียนแล้วหนังสือท่านสังเกตนะ คุณจะอ่านเว็บไซต์นี้ของเซียนคนนี้ เห็นชมรมนั้น เซียนคนนี้ร้านพระนั้น ก็ข้อมูลเดียวกันครับ ก๊อปแปะกันไปแปะกันมาอยู่งั้น ข้อความเดียวกันเป๊ะ ผิดก็ผิดเหมือนกันน่ะ ท่านนึกออกไหมฮะ ทีนี้เรื่องของการศึกษาเนี่ย วันนี้เครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ก็มีให้เราใช้ศึกษาเยอะแยะมากมายเลย นะครับ เราก็สามารถไปเรียนรู้ศึกษาได้ นะ อย่าเพิ่งไปเชื่อเขาทั้งหมดเลยนะครับ เราอาจ เอ่อ ฟังข้อมูลจากเขาหน่อยก็แล้วกัน เพื่อให้เกียรติ ก็เรียกเพื่อให้เกียรตินะครับ เขาเกิดก่อนนะ เขาเล่นพระก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้เกียรติหน่อยนะครับ ให้เกียรติเขาหน่อยนะครับ แล้วเราก็รับฟังข้อมูลเขานะครับ อย่าเพิ่งไปเถียง อย่าเพิ่งไปโต้แย้งนะครับ ฟังข้อมูลเหตุผลที่มันใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องเอามา เหมือนอย่างกรณีผมทำคลิปเนี่ยครับ อันไหนที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อท่าน ท่านนำไปเป็นความรู้ต่อยอดได้ อันไหนที่ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่จำเป็น มันเวอร์มันไร้สาระท่านไม่ต้องเอาไปนะครับหรือไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องเข้ามาดูแค่นั้นเองครับ โลกกลมๆใบนี้นะครับ มันมีแค่นี้เอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะผิดจะถูกนะครับหรือจะสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองทั้งนั้นเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะ ไม่ว่าจะเรื่องงานโอ้โห ทำมายี่สิบปีแล้วยังไม่ได้เป็นผู้จัดการยังไม่ได้เป็นหัวหน้าก็เลยเนี่ย เอ๊ะมันเพราะอะไรเราก็ต้องมาคิดละไอ้นี่มันเพิ่งมา มาถึงมันมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการเลยมันได้เลย เห็นไหม บางทีมันมีหลายองค์ประกอบนะครับเราก็ต้องกลับไปย้อนดูตัวเรานะครับว่าเออทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพไม่สำเร็จในหน้าที่การงาน นะครับหลายๆเรื่องนะครับบน เอ่อเขาเรียกอะไรบนโลกนี้นะสำหรับตัวเราเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาตัวเองนะครับผมเชื่อเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่ตัวเรานะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะ จะล้มเหลวผิดหวังก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนกันไม่เกี่ยวคนอื่นเลย เพราะใครล่ะที่เสียใจเรานะครับเขาไม่ใช่เสียใจก็เราเป็นคนทำเองอ่ะ เรานี่เองไม่ทำให้ประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะเราขี้เกียจไง เราขี้เกียจเรียนหนังสือเราขี้เกียจหาความรู้เราต้องการแบบสำเร็จเลยนะ นะเราต้องการสำเร็จเลยไปยกมือบนบานศาลกล่าวที่ไหนเขาว่าดังว่าดี ได้โชคได้ลาภจะเอาอย่างนั้นน่ะให้รวยรัดแบบนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันเป็นไปไม่ได้ พระเกจิทุกรูปนะครับ หรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาได้สั่งสอนมาไม่มีหรอกครับที่จะเล่นการพนันแล้วรวยแล้วไปบนบานนู่นแล้วรวย เราจะสำเร็จไม่ต้องป่วยนะไปไหว้ ต้นโพไปไหว้ต้นมะขามต้นกล้วยต้นตานีที่อะไรออกดอกพิเศษปีพิเศษอะไรพวกนั้นมันมันเป็นเรื่องของผิดธรรมชาตินะครับ มันไม่ใช่เรื่องอภินิหารอะไรเลย เราต้องแยกแยะนะครับเราต้องแยกแยะ ถ้าสำเร็จได้เนี่ยนะครับนายกเทศมนตรีเอ่อเอานายกรัฐมนตรีบ้านเราไม่ต้องไปมาตั้งรัฐสภา เลือกตั้งอะไรกันหรอก ก็เรียกกันไปไหว้ไอ้ต้นกล้วยที่ออกปีเป็นรูปพญานาคอย่างเงี้ยปีออกเป็นสามหัวเป็นสี่หัวแฝดอะไรอย่างเงี้ย จะนึกออกไหมอะไรที่มันแปลกๆอ่ะ เอออะไรที่แปลกๆอ่ะ นะครับถ้าไหว้แล้วมันสำเร็จแล้วรวยก็ไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องเงินดิจิตอลด้วย เนี่ยเป็นการเมืองซะงั้นนะครับโอ้ยยิ่งพูดยิ่งมันนะครับ โอเคเราดูพระกันดีกว่านะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ต้องยึดหลักสายกลางไว้นะครับ อย่างพระพุทธเจ้าได้สอนไว้นี่มันเรื่องจริงเลยนะนะครับ เราไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวามากแล้ว เราเดินทางสายกลาง เป็นตัวของตัวเองนะครับ แยกแยะฟังหูซ้าย ทะลุหูขวาบ้างก็ได้นะครับ ฟังหูไว้หูอ่ะนะ มาเรามาดูพระเครื่องกันดีกว่านะครับ ก็ตามคำขอนะ ผมพยายามหา เอฟ ซี อยากให้ผมทำเรื่องสมเด็จ ผมก็ทำมาเยอะนะครับ ผมมานึกได้ เอ้า ช่วงนี้ไปไหนไม่รู้นะครับ นึกอยาก เอ่อ เอาพระสมเด็จดำนะครับ มาขึ้นคอมาบูชาอยากหามาเก็บ <laughs> นะครับ ก็เลย มาลื้อกล่องบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็เจอพระสมเด็จดำมาศึกษานะครับ ก็ศึกษาไปอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน ตอนที่เขาฮิตๆนะครับ ตอนหลังก็เลยกลับเอามาทำอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าจริงๆก็ยังไม่ได้ไลฟ์เลยอะไรนะครับ แต่ว่า เอามาให้ท่านดูนะครับ เห็นนะ เนื้อหาใกล้เคียงกัน หลายท่านก็คงได้ดูคลิปของอาจารย์ท่านอื่นไปบ้างแล้วนะครับ นะ ผมก็จะสรุปง่ายๆนะครับ สไตล์ผมนะ ดูในเรื่องของหลักการของธรรมชาติ ในพิมพ์บางทีก็จำพิมพ์ไม่แม่นหรอกผมอะนะครับ พิมพ์ผมก็จำไม่แม่นหรอก บางทีผมยังมานั่งดูอยู่เลยเนี่ย มันเหมือนกันไหมเนี่ย องค์นี้ทำคลิปไปแล้วนะ เขาเรียกอะไรที่ที่หายาก มันเหมือนเอ่อหูยานฐานแซม มันจริงๆแล้วไม่ใช่ จะเรียกฐานแซมเฉยๆ มันก็ยังไม่ถูกอีกนะ แต่จริงๆมันก็ฐานแซมอ่ะนะ แต่ เขาบอกว่า มันเอ่อลักษณะของขามันไม่ใช่ การวางขาเหมือนพิมพ์สุโขทัยนะครับ การวางขา นะครับ เหมือนพิมพ์สุโขทัย แต่มีเส้น สองเส้น ฐานแซมสองเส้นนะครับ อ่า แล้วก็มีตรงนี้ ชายจีวรนะครับ แล้วพระเกศก็ยาวแหลมไป แล้วพิเศษคือมีพระกันนะครับ หูสองข้างคมชัดมาก นะ เขาก็เลยบอกว่าพิมพ์เนี่ย อ่า มันจะหายากหน่อย ก็เลยเรียกสุโขทัย กำแพงเพชรนะครับ อ่า ทีนี้ซึ่งมันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงขาที่ผมบอกนะครับเนี่ย การวางขาขัดสมาธินะครับ การวางขา แต่นี้เขาเรียกว่าขัดสมาธิเพชร คือทำขาขัดกันนะ ท่านเคยวางขาขัดกันไหม เนี่ย ขวาทับซ้าย ซ้ายขึ้นไปขวาเนี่ย ซ้ายขึ้น ขวาทับข้างซ้าย ซ้ายทับข้างขวา ไม่ใช่เอา เอาซ้ายทับขวาอย่างเดียว ท่านนึกออกนะ เนี่ย เขาเรียกว่าขัดสมาธิเพชร มันก็จะดูเหมือนเลขแปดเนี่ยแหละ นะครับ ซึ่งต่างจากแบบนี้ ถ้าลักษณะนี้ก็เรียกพิมพ์สุโขทัย และยิ่งมีชายจีวรนะครับ ก็คือพื้นฐานแบบ พระพุทธรูป พุทธศิลป์แบบสุโขทัยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ผมก็คร่าวๆนะครับ ท่านก็ไปลงลึกเอาอาจารย์ท่านอื่นแล้วกันนะ เอ่อ ส่วนผมก็ จะดูในเรื่องของเชิงช่างความเก่านะครับ ให้มันได้ตามกาลเวลานะ พระใหม่ ร้อยห้าสิบ ปีเนี่ยนะครับ ไม่ ไม่มีทางที่จะแข็งนะครับ นี่มันแข็งมันแกร่งมากเลยนะ เนี่ย นะครับ หล่นก็แตกนะครับ เหมือนกระเบื้อง เหมือนชามกระเบื้อง เพราะอะไร เพราะว่ามันมีส่วนผสมของ เปลือกหอยอ่าซิลิคอน ดิน นะครับแคลเซียมถึงประมาณกับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเกือบครึ่งนึงอ่ะอ่ะผมให้เอาห้าสิบเลยอ่ะ แล้วก็ในเรื่องของดินแล้วก็ผงบล็อกไม้เผาแล้วก็มวลสารอื่นๆนะครับในการผสม แล้วสิ่งที่เราเห็นในเรื่องของกายภาพนะครับคือการแห้งหดเฉียวนะครับตามซุ้ม นะครับ รอยปีแยกรอยแตกนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของมวลสารนะครับมวลสารที่เราเห็น นะครับแล้วก็ในเรื่องคราบฝ้าคราบไขพวกนี้ขึ้นมานะครับ เขาบอกว่า จริงๆแล้วก็เป็นอาจจะกลายเป็นพวก น้ำอ้อยเคี่ยวหรือน้ำปูนนะนะครับ มันลอยตัวขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นฝ้า อยู่นานไปนะครับก็เปลี่ยนแปลงกายสภาพครับเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตที่ผิว นะครับ มักจะเรียกกันแคลเซียมแต่ผมจะเรียกว่า เออเขาจะเรียกอะไรแคลไซต์ใช่ไหมแต่ผมก็จะเรียกว่าอะลาโกไนท์เออถ้างงไหม นะครับผมเอาหลักการตามวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าอะลาโกไนท์ มันใช้อุณหภูมิต้องผ่านอุณหภูมินะครับถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เนาะผ่านการเผามันก็เป็น อะลาโกไนท์เมื่อมันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นแคล แคลเซียมคาร์บอเนตอีกทีหนึ่ง นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่เป็น เอ่อ อะไรอะ แคลไซต์เออไม่ได้เป็นแคลไซต์แล้วแม่ติดอยู่ปากเนี่ยนะครับ อ่ะ เมื่อเราดูลักษณะเยี่ยงนี้แล้วนะครับที่สำคัญพระสมเด็จเนี่ยผมบอกเลยดูความเก่านะดูเชิงช่างเสร็จแล้วดูความเก่าดูมวลสารนะครับดูไม่กี่อย่างนะครับพิมพ์เนี่ยคุณจำได้กันอยู่แล้วชื่อพิมพ์อะไรพิมพ์ยังไงมันไม่ค่อยผิดเพี้ยนหรอกครับ นะถึงแม้เขาจะทำเก๊เขาก็ต้องถอดพิมพ์จากพระแท้ไปพิมพ์มันก็ถูกอยู่ดีนึกออกไหมครับ ท่านอย่าไปหลงดูตำหนิแล้วกัน ท่านอย่าไปหลงดูตำหนินะผมเห็น เอ่อ ก็ยังมีพวก ชี้ตำหนิในพระผงนะมันมันเป็นไปไม่ได้นะ อ่ะเรามาดูครับเนี่ยมันเป็นงาน handmade เนี่ยเป็นการตัดนะครับ เมื่อเราจำแล้วเนี่ยพระของพิมพ์ฐานแซมนะครับอ่าผมมีสององค์มาดีนะ พิมพ์ฐานแซมนะครับฐานแซมก็จะมีเส้นอ่าเขาเรียกสีชนะอะไรบัวลูกแก้วเนี่ยนะ ฐานแซมสองเส้นเนี่ยครับแล้วก็นั่งแบบขัดสมาธิเพชรนะครับ เห็นไหมลักษณะวงแขนก็จะป้านอกวีนะครับนี่ ที่สำคัญครับมีพระกันหูสองข้างยาวท่านสังเกตดูใบหน้าไหม ใบหน้าเหมือนนักเออมีนักเหมือนตั๊กแตนนะใบหน้าเหมือนตั๊กแตนนะครับสององค์นี้นะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นพิมพ์หน้ากลมไข่นะเหมือนพิมพ์สุโขทัยแต่เนี่ยพิมพ์ออกหน้าตั๊กแตนเลย นะครับ โอ้หายากเหมือนกันนะเนี่ย พิมพ์เหมือนหน้าตั๊กแตนเลยสององค์เลยนะครับเนี่ยแล้วเนื้อหาใกล้เคียงกันมวลสารก็คล้ายกันนะครับ อ่า องค์นี้มีพวกตะไบผงตะไบทองด้วยนะครับเนี่ยตะไบด้วย อันนี้อาจจะอันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เห็นเยอะนะครับ พวกแร่รัตนชาตินะครับผงช็อกต่างๆนะครับ ผงตะไบนะครับแร่รัตนชาติซุ้มกอนะครับ มีหมดนะครับ แล้วจะมีในเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไร ที่คล้ายๆดอกแร่ขึ้นมาเนาะมีไหมนี่ เนี่ย อ่าผงพระกำแพงนะครับ พระซุ้มกอ อ่าอันนี้พิเศษหน่อยด้านหลังนะครับ กด เอ่อเป็น ผงสุพรรณนะครับ ด้านหลัง มีองค์เดียว อ่าเดี๋ยวจะหาให้ครบห้าองค์เลยนะครับ <laughs> หาเป็นชุดเบญจภาคีด้านหลังเลยครับนี่หลังเรียบนะครับ ดูเนื้อหาเหมือนกัน ใกล้เคียงกันนะครับ แต่มวลสารนี่ดูจะหยาบกว่านะครับ ไซส์พระเท่ากันนะครับนี่ขนาดเดียวกัน พิมพ์หน้าตั๊กแตน สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นครอบแก้วเนี่ยเขาจะดูสวยงามนะครับ เห็นนะ เส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ จะดูสวยงามนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ เกศจะเอียงไปซ้ายมือเราขวาองค์พระ แต่แต่ไม่ทะลุนะ ไม่ทะลุนะ เนี่ย ไปทางซ้ายมือเรานะครับ ซ้ายมือเราขวาองค์พระนี่เกศจะเอียงไปอย่างนี้ เนี่ยเอียงขนาดเดียวกันเลยนะครับ หน้าตั๊กแตน <laughs> หายากเหมือนกันนะครับ อะไรที่แปลกๆอ่ะผมว่าชอบนะครับ จริงๆก็ไม่ได้รู้เรื่องแล้วเรื่องพิมพ์อะไรจะหายากหาอะไร ผมมองในเรื่องของความเก่าอะนะ นะครับอ่ะเรามาชมกันนะครับ นี่นะหน้าจะยาวๆนะครับ เหมือนตั๊กแตนมีคางเนี่ย จุดที่เป็นช่วงโหนกข้างบนหน้าผากเนาะ นะมีหูสองข้างนะครับนะติดชัดไม่ชัดบ้างนะ เกตนะครับ ไปทางซ้ายมือเรา ขวาองค์พระ เป็นแท่งสันเลยนะ เนื้อหาครับแห้งหดเฉียวดินสอเหลืองผงตะไบทองนะครับ แล้วก็ ผงสีขาวๆผมว่าน่าจะเป็นผงช็อกกันนะ นะครับ เนี่ยผงตะไบทอง ฝังอยู่นะครับ แห้งหดเหี่ยวยุบย่นแยก อ่าอันนี้ก็เหมือนเอ่อ พวก ผงเกสรผงว่านนะครับนี่ไม่น้ำตาลน้ำตาลแห้งๆอยู่นะ สีเขียวสีแดงนี่สีเขียวสีประจำหลวงปู่นะครับ แร่รัตนชาติสีฟ้า นี่แม้กระทั่งสีขาวก็ยังมีเลย เนี่ย ร่องรอยยุบยุบหดหดเหมือนเอ่อ ร่องรอยของผง พวก เกสรดอกไม้อะไรพวกนี้นะนะครับที่เกิดการย่อยสลายนะครับดูเป็นเส้นเนี่ยหน้าอกชัดเจนเลยนะเป็นลายเส้นเลยนะ นะครับ แล้วก็จะไม่มีชายจีวรนะครับอ่านี่ข้อสังเกตของ พิมพ์ฐานแซมนะครับขาจะเป็นอย่างนี้ขัดสมาธิเพชรนะครับแล้วก็จะไม่มีชายจีวรคือชัดเจนมากตรงนี้นะครับ เส้นสองเส้นตรงนี้เหมือนกัน ฐานสิงห์ฐานเขียงนะครับท่านก็จำมาแล้วก็ดูความเก่า นะครับดูเนื้อหามวลสารอ่า เชิงช่างการตัดนะครับ นี่ ตัดแล้วก็ไปโดน พวก ผงต่างๆเนี่ยขูดตามไปนะครับ พิมพ์ส่วนใหญ่จะเป็นแม่พิมพ์หินนะครับเนี่ยความหนามันก็แค่ประมาณนี้ครับนี่เออนี่นี่เห็นขอบ ขอบตรงนี้เลยครับเนี่ย ก็เนี่ยอยู่ประมาณนี้เอง นะครับเนี่ย ไม่ได้ลึกมากนะครับนี่เห็นชัดเจนนะครับนี่อ่าด้านนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ แม่พิมพ์หินนะความลึกแค่นี้เองนะครับตรงนี้ก็ส่วนที่เนื้อเกิน แต่ว่าเขาตัดไม่ชิดขอบไงนี่มีมีเลยข้างเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเนี่ยนะครับว่าเขาตัดเนี่ย เส้นกรอบกระจกอ่ะมันเป็นเส้นบังคับพิมพ์อยู่แล้วเนี่ย นะครับ บังคับพิมพ์ไว้ตัด ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่างเนี่ยเขาตัด ไม่ชิดไงเนี่ย ก็ทำให้เราเห็นนะครับ อ่านี่ก็สวยงามนะครับ หน้าตั๊กแตน ข้างหลังเป็น ผงสุพรรณอ่าพิมพ์พระผงสุพรรณนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนมากนะครับ แห้งพระนี่มีความแห้งแล้วนะ ยิ่งเป็นเนื้อดำนี่จะแห้งผมว่าแห้งง่ายนะครับเพราะว่า ในเรื่องของมวลสารผงไม้เผาอะไรพวกเนี้ยนะครับมันเหมือนถ่านนะครับ มันเหมือนถ่านน่ะท่านก็คิดเอาแล้วกันมันจะแห้งๆงั้นนะเนี่ยการแห้งหดเหี่ยวยุบย่นแยก เห็นมวลสารชัดเจนนะครับ อ่าอันนี้ก็หนึ่งองค์ ที่เงาเงาเนี่ยมือมันสัมผัสนะมันโดนแสงด้วยนะครับ อ่ามาชมอีกองค์หนึ่งครับวันนี้ก็ชัดเจนนะเห็นไหม ไม่ว่าจะเกศทั้งหูนี่ชัดเจนมากเลยครับนะพระกันหู สองข้างเลยชัดเจนมาก เหมือนมีปากเลยนะ เห็นไหม มันเป็นการยุบตัวนะยุบแยกเลยนะยุบแยกของเนื้อผงนะครับข้างในอาจจะเป็นในเรื่องของการย่อยสลายของ ธัญพืชธัญญาหารอะไรพวกนี้นะ เกสรดอกไม้ จะเอียงไปทางซ้ายมือเรานะครับ คราบน้ำว่านคราบน้ำปูน คราบน้ำอ้อยเคี่ยวอะไรก็ว่ากันไปครับเนี่ยที่ผุดขึ้นมาบนนี้ ที่อยู่บนพื้นผิวนะ นะครับ แร่รัตนชาติ องค์นี้มองเห็น รอยสังกติเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับถือว่ายังพระนี่สภาพยังโอเคอยู่ นะครับหน้าอกยังไม่สึกเลยนะ เนี่ย เห็น เส้นสังกติชัดเจนเลยนะ นี่ครับมวลสารรอยแตกยุบย่นแยกต่างๆนะครับเป็นธรรมชาติ ผงซุ้มกอนะครับนี่ต้องมีเลยนะ ต้องมีเลยนะ การ ยุบแยกนะครับการเกิดเนี่ยหลุมพวกนี้ถ้าลงกล้องนี่นะเป็นใหญ่ๆเส้นเลยนะเนี่ย เกิดการงอก นะครับ นี่ฮะเนื้อหามวลสารชัดเจน หาความเก่าให้เจอครับหาความเก่าเชิงช่างให้ได้นะครับพระสมเด็จเนี่ย นะครับถ้าเก่าไม่ถึงก็ไม่ใช่นะครับ แค่นั้นเองก็ไม่ทัน ดู เห็นไหมครับผงพระกำแพงพระตุ้มกอ เป็นเม็ดนะนะ เนี่ยหลุมต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าลงกล้องพัน เอ็กซ์ อ่ะโอ้โหดูมันนะครับผมบอกเลยแต่เนี้ยดู สิบ เอ็กซ์ ก็เห็นแล้ว ขยายในกล้องอีกหน่อยเห็นไหมกรอบบังคับไม่พิมพ์นะครับ อ่าสวยงามนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะ พิมพ์ฐานแซม ข้างหลังนะครับก็แห้งหดเหี่ยวยุบย่นนะครับต่างๆรอย ปูไต่ก็เกิดจากรอยที่มันคูด ผงเอ่อต่างๆนะเวลาเขาปาดเนี่ยเผื่อไปโดนเม็ดมวลสารอะไรพวกนี้นะครับมันก็คูดไปได้ก็เป็นรอย นะครับเนี่ยเป็นรอยเป็นทางอยู่แล้วเนี่ย พวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับ อย่าคิดว่าเป็นตำหนงตำหนิอะไรกันเลยครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับนี่สวยงามนะครับตอนนี้หันมา มาสะสม <laughs> พระสมเด็จดำเงี้ยผมอ่ะผมว่าอะไรที่มันมันยากๆอะผมมักอยากจะหานะเรื่องเรื่องไม่ใช่แล้วนะครับอย่างปิดตาต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็หาจนได้นะครับ ในเรื่องของปิดตาแร่บางไผ่อย่างเงี้ยหลวงพ่อเอี่ยมว่าหายากอย่าง นะครับเมื่อเราศึกษาแล้วเนี่ยผมว่าคุณก็ จะหาเจอนะ นะครับ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวจะยาวไปคลิปนี้ก็ถือว่าเบาๆนะครับ มาทบทวนกันนะครับ พระสมเด็จดูไม่ยากนะครับ ถ้าดูก็ดูเหมือนกันแหละดูเนื้อผงอะนะครับท่านก็ดูเหมือนกันพิมพ์ท่านก็จำเอาแล้วกัน ชื่อพิมพ์อะไรบ้างนะครับ ผมว่าไม่ยากนะครับ สิ่งที่สำคัญนะเราไปยากตรงที่ว่าเราไม่มั่นใจก็เลยไปถามเขานะครับ แท้ไหมเขาบอกไม่แท้ก็น่าเหี่ยวออกมาแล้ว <laughs> นะครับ เออไปถามเขาก็ไม่แท้เด็กเขามีจะจ้องจะไปขายเขาอย่างเดียวเขาไม่ซื้อแล้วครับเขาก็ต้องตีเก๊ไว้ก่อนนะครับอ่ะโอเค ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ